สวัสดีครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ กับบรรยากาศสบายๆริม หนองน้ำนะครับ ที่สวนหลวงรเก้าครับ บรรยากาศชิลมาก ผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี ออกมาชมบรรยากาศริม นี่นะครับ ริมสระนะครับ สวนสาธารณะนะครับ โอ้โห ปลาเมื่อกี้ปลาตัวใหญ่มาก บรรยากาศดีครับ ออกมารับลมธรรมชาติกันนะครับ ดูแล้วเหมือนแบบ สวยมากนะครับ แล้วก็เหมือนมีพลังงานนะครับ ยังไม่เคยมาตอนกลางคืนนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดจนถึงกี่ทุ่มนะครับ ตอนกลางคืนไม่รู้ว่าไฟที่เขาประดับนะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับ ใครเคยมาตอนกลางคืนนะครับ น่าจะเห็นภาพที่สวยงามอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ในตอนกลางวันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เงียบสงบดีมากเลยนะครับ จะได้ยินเสียง คนงานตัดหญ้านะครับ ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ อยู่บริเวณรอบๆนะครับ นู่นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ตัดหญ้านะครับ เนื่องจากพื้นที่ หลายร้อยไร่เนาะ แล้วก็จะมีนกตัวสีขาวๆนะครับ มารอจับปลานะครับ ในสระนะครับ จะมีนกตัวขาวๆนะครับ มารอดักจับปลาจะอยู่ตามขอบริมฝั่งนะครับ แล้วก็จะจับปลาตัวเล็กๆนะครับ มีใครทานกาแฟหรือยังครับนะฮะ ส่งแอดอดิศรด้วยละกันนะ ช่วงนี้หิวกาแฟแล้วยังไม่ได้กินกาแฟนะครับนะ ยังไม่ได้ทานกาแฟเลย เดี๋ยวค่อยไปหากาแฟทานกันนะครับ ในช่วง สายๆนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อครับ ก็หิวน้ำมากนะครับ กินน้ำไปครึ่งขวดแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยกาแฟนะครับ นี่กาแฟ คาปูชิโน่นะครับคาปูชิโน่ อ่า ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ถือว่ามานั่งตากแอร์แล้วกันนะฮะอ่า เอามาชิมกาแฟกันครับผม เมื่อสักครู่มุมอาจจะมืดไปนิดนึงนะแสงไม่พอนะฮะ จะเปลี่ยนมุมนะเราอยู่มุมนี้นะฮะ กาแฟนะครับ บางคนก็ไม่ชอบเนาะไม่ชอบไอ ไม่ชอบขมมากก็ใส่น้ำตาลนะวันนี้อยากจะกินหวานนะ ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นกาแฟสดนะก็จะขมปี๋เลยนะ นี้เรามากินหวานๆนิดหน่อย ฟองเต็มปาก คาปูชิโน่ อืม ชื่นใจ หลังจากที่เดินชมสวนเหนื่อยๆนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะ เอส เอ็ม พี นะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะมี มีแค่ร้านเดียวเนาะ นะครับ มีใครมาเที่ยวสวนหลวงบ่อยๆแล้วมีร้านกาแฟกี่ร้านก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ แต่ที่แน่ที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นอยู่ร้านเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น ร้านขายขนม เป็นร้านขายขนมแล้วก็มี หยอดเหรียญที่ซื้อน้ำอัดลมซื้อขนมนะครับ แต่ว่าร้านตัวร้านกาแฟนี่ผมเห็นแค่ของ เอส เอ็ม พี ร้านเดียว อืม ถ้าใครบ้านอยู่แถวนี้นะฮะ คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้นะฮะ <laughs> แต่ถ้าไปที่ บึงหนองบอน บึงหนองบอนเนี่ย ตรงทางออกจะมีร้านกาแฟแล้วก็มีร้านเช่าจักรยานนะครับ ผมขี่รถผ่านวันนั้นนะครับ ก็เห็นอยู่แวบๆนะ ตรงตรงประตูทางออกพอดีนะครับ ถ้าใครอยากจะกินกาแฟก็ ขับช้าๆตอนทางออกครับ จะเลยนะครับ <laughs> จะเลยเลยนะ เลยพุดเลยนะครับนะ กาแฟกันครับ อืม อร่อยครับ